เจริญสุขสวัสดีวันนี้วันพระนะ มาสะสมบุญกันบ้าง นะ วันพระนี่ต้องสะสมบุญ สั่งสมบุญก็ได้ ตื่นเช้าเลยก็ได้ตื่นเช้าก็บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สวดย่อๆแล้วก็ ให้บทสวดนั้นติดอกติดใจไปตลอดทั้งวัน ท่านจะมีแต่โชคดีมีแต่บุญ ไม่มีปัญหาอุปสรรค เพราะว่าเราได้ทำ ดีแล้วก็ความดีนั้นติดใจไป ให้ความดีมันติดใจติดกายไป ถ้าได้นั่งสมาธิเช้าๆก่อนก็ดีนะ หรือไม่ได้ทำตรงนั้นทำบุญตักบาตร สุดแล้วแต่ว่าจะสักกี่รูปกี่องค์ หรือไม่ก็ไปวัด ทำวัดสวดมนต์เช้า พร้อมๆกับสมาชิกเพื่อนนักบุญทั้งหลาย ก่อนที่จะพร้อมกันก็ได้สนทนากัน ไปวัดนี่ไปเจอคนที่มีจิตใจเป็นบุญ ทำให้เราได้บุญขึ้นมา บุญจากการสนทนา สวดมนต์ทำวัดก็ได้บุญนะ สวดมนต์ทำวัดเสร็จได้ฟังเทศน์ แล้วได้รับศีลรับศีลก็เป็นบุญ ฟังเทศน์ก็เป็นบุญเวลาฟังเทศน์นี่ ฟังให้ได้ธรรมะ อย่าส่งจิตไปอื่น เหมือนคนที่เขาฟังสมัยพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเทศไปเทศไปเทศไปแล้วก็ฟังไป ด้วยจิตอันสงบ พระพุทธเจ้าเทศจบบรรลุธรรมเลย บางท่านก็บรรลุโสดาบันบางท่านก็บรรลุสกทาคามีบางท่านก็บรรลุอนาคามีบางท่านก็บรรลุอรหันต์ บางครั้งก็บรรลุพระอรหันต์กันเยอะๆนะ เพราะตั้งใจฟังฟังด้วยดีมันได้ปัญญา ฟังไม่ดีก็ไม่ได้ปัญญา เพราะฉะนั้นนะทำบุญ เสร็จแล้วจะทำอะไรต่อที่มันดีๆเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นแหละนะ ขอฝากวันพระไว้ในใจนะ